นิยายเสียง แนวแฟนตาซี เรื่องมณีหิมพานต์ ประพันธ์โดยพูดเพตรา อ่านโดย JANYA LERTPONGTHAI โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดตอนต่อไป ขอบคุณค่ะ ตอนที่ 21 ตอนการบูรถูกจับตัวไปให้อสูรอัคนี การบูรตื่นนอนแต่เช้า อากาศสดชื่นและเย็นฉ่ำ ช่วยให้รู้สึกสบาย คลายจากความคิดถึงบ้านลงไปบ้าง นางนารีผลยังคงง่วนอยู่กับการทำความสะอาดภายในกระท่อม ธรทรยังไม่มา การบูรจึงออกมาเดินเล่น ดอกไม้สีทองกลีบบางเหมือนแก้ว โยกพลิ้วตามสายลม กลิ่นหอมฟุ้งกระจาย ราวกับน้ำหอมชั้นดี หญิงสาวสูดดมอย่างมีความสุข ผีเสื้อปีกสวย ลำตัวสีทอง บินมาดอมดมดอกไม้ แล้วบินฉวัดเฉวียงไปมา สัตว์หิมพานต์น้อยใหญ่ พากันและเล็มใบหญ้า อย่างมีความสุข อุ๊ย อะไรน่ะ ดวงตาหญิงสาวเบิกกว้าง เมื่อเห็นแมลงปอประกายลุง บินเข้ามาใกล้ๆ แล้วเกาะบนบ่าของเธอ ปีกบางกระพือขึ้นลงไปมา โอ้ สวยงามมากแมลงปอประกายลุง ราวกับแมลงปอสีลุงรู้ว่าเธอพูดอะไร หัวที่มีดวงตาโตพงกขึ้นลง แล้วบินจากไปอย่างช้าๆ การบูรมองตามด้วยใจที่อิ่มเอม ป่าหิมพานต์มีอะไรที่สวยงามมาก แม้แต่แมลงก็ช่างวิจิตรเหลือเกิน ความสุขกลับคืนมาอีกครั้ง การบูรสูดลมหายใจเข้าปอดเต็มที่ แล้วหันหลังกลับเข้าไปในกระท่อม เธอไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่อีกนานเท่าไหร่ และเมื่อไหร่ที่จะได้กลับบ้าน ถ้าเป็นไปได้ เธออยากให้พ่อและแม่ มาท่องดินแดนหิมพานต์ด้วยกัน คอยหลังการบูร แมลงปอสีลุงแสนสวย บินขึ้นสูง ดวงตาวาวใส เปลี่ยนเป็นสีแดงจัด ทอประกายจัดจ้า ราวกับไฟนรก เลือดสดๆ ไหลออกมาจากดวงตาทั้งสองข้าง มันแสยะปากกว้าง จนเห็นเขี้ยวยาวทั้งสองข้าง สายตาที่มองหญิงสาว นั้นน่ากลัว แมลงปอตัวนั้นบินสูงและพุ่งไปข้างหน้าด้วยความเร็วเพียงไม่กี่อึดใจก็เข้ามาอยู่ตรงหน้าอสูรอัคนีหัวหน้ายักษ์ชั้นต่ำรูปร่างใหญ่โตหน้าตาน่ากลัวดวงตาแดงกล่ำ มีเหตุใดหรือเสียงดังปานฟ้าผ่าจนถ้ำหินไฟสะเทือนเลือนลั่น เจ้ายักษ์ซึ่งเป็นกองสอดแนมก้มลงเอาหน้าผากแตะกับพื้นหินขรุขระ ท่านอสูรอัคนีข้าเข้าไปในเขตป่าหิมพานต์แล้วและได้เห็นแม่นางซึ่งเป็นมนุษย์ผู้พลัดหลงเข้ามาแล้วยังไงเล่าบอกข้าเร็วๆ แม่นางมนุษย์นั้นสวยงามสมกับคำล่ำลือจริงๆเจ้าค่ะ นางมนุษย์งามจริงๆหรือ เจ้าค่ะนอกจากความงามแล้วนางยังเป็นที่รักแก่ชาวหิมพานต์ด้วยเจ้าค่ะ ยักษ์กองสอดแนมรายงานผู้เป็นนายเช่นนั้นและได้ยินเสียงหัวเราะชอบใจจากอสูรอัคนี แม้ว่าอยู่คนละมิติกับหญิงสาวแต่มันก็อยากที่จะชื่นชมความสวยงาม นอกจากอยากเห็นความงามของการบูรแล้วมันยังมีแผนที่ล้ำลึกกว่านั้นโดยที่ไม่มีใครคาดคิด <laughs> หากว่านางงดงามจริงข้าก็อยากเห็นและข้าก็อยากที่จะได้นางมาเชยชมที่นี่ท่านจะเอานางมาที่ถ้ำหินไฟของเราหรือใช่ไปจับนางมาขังไว้ที่นี่นอกจากข้าจะเชยชมความงามของนางมนุษย์นั้นแล้วข้าก็จะเอานางเป็นตัวล่อให้ชาวหิมพานต์พากันมาที่นี่แล้วจัดการเสียทีเดียวคราวนี้ดินแดนของพวกมันเราก็จะได้ครอบครอง โอ้ ท่านอสูรอัคนีช่างฉลาดล้ำเหลือเกินเจ้ายักษ์ชั้นต่ำผู้มีสมองอันน้อยนิดชมผู้เป็นนายบัดนี้หัวเราะเสียงดังด้วยความดีใจ <laughs> ใช่ข้าผู้ชาญฉลาดกว่าผู้ใดทั้งหมดพวกข้าจะไปจับตัวแม่นางการบูรมาขังไว้ที่นี่ท่านจะได้ชื่นชมความงามของแม่นางพวกเจ้ารีบไปเอาตัวนางมาที่นี่ข้าอยากรู้เหมือนกันว่าความงามของนางมนุษย์นั้นจะเป็นเช่นไรเทียบได้กับชาวหิมพานต์หรือไม่เจ้าค่ะเจ้ายักษ์ลูกน้องผู้มีเรือนกายสีแดงไม่ต่างจากผู้เป็นนายมันพาร่างใหญ่หน้าเกรงขาม คลานออกไปจากที่ตรงนั้นอสูรอัคนีมองไปยังเขตหิมพานต์ดวงตาทอประกายจัดจ้าน่ากลัว แม่นางมนุษย์ข้าก็อยากรู้ว่านางเป็นเช่นไรสวยงามแค่ไหนแต่นางจะต้องเป็นผู้ที่ทำให้ข้าได้ดินแดนหิมพานต์แห่งนั้นมาครอบครอง อสูรอัคนีหมายมั่นว่าจะเป็นผู้ยึดครองดินแดนหิมพานต์เป็นการขยายอาณาเขตให้กว้างออกไปและมันจะเป็นใหญ่ในภาคพื้นแห่งนี้ ยักษ์เกเรดำเนินการที่จะจับการบูรไปให้ผู้เป็นนาย หลังจากแอบมองหญิงสาวอยู่ชั่วครู่ พวกมันก็ปรึกษากัน โดยยักษ์ตนหนึ่งแปลงกายเป็นสัตว์ตัวเล็กๆที่มีความน่ารัก ลวงให้การบูรออกพ้นจากป่าหิมพานต์โดยอาศัยช่วงที่ไม่มีใครอยู่ใกล้เธอ เรารีบทำงานให้เสร็จโดยเร็ว ไม่เช่นนั้นท่านอสูรอัคนีจะไม่พอใจ แล้วลงโทษให้พวกเราได้รับความทรมาน ใช่ เรื่องแบบนี้ข้าถนัดอยู่แล้ว แม่นางการบูรงดงามสมคำล่ำลือจริงๆ หากว่านางเป็นชาวหิมพานต์ข้าจะลักลอบเข้ามาเชยชมความงาม แล้วฉุดไปทำเมีย <laughs> เจ้ายักษ์จิตใจชั่วตนหนึ่ง มีความพึงพอใจในตัวหญิงสาว จนคิดจะครอบครอง อย่าคิดเช่นนั้น หากท่านอสูรอัคนีรู้เข้า เจ้าจะเดือดร้อน เรือนร่างจะถูกฉีกขาดออกจากกัน แล้วฝังลงไปในปล่องภูเขาไฟ เจ้าจะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดอีกต่อไป โอ้ อย่าเอาเรื่องนี้ไปบอกท่านอสูรอัคนีเชียวนะ ข้ากลัวเหลือเกิน เมื่อเจ้ายักษ์ตนนั้นมีอาการหวาดกลัว จะถูกอสูรอัคนีเล่นงาน จนถึงขั้นไม่ให้ผุดไม่ให้เกิด มันจึงห้ามเพื่อนยักษ์ด้วยกัน ไม่ให้บอกความรู้สึกที่พึงพอใจต่อการบูรเรารีบไปจับแม่นางการบูรกันเถิด ก่อนที่พวกหิมพานต์จะเข้าใกล้แม่นาง ถ้าอย่างนั้นข้าจะแปลงกายเป็นกวางแก้วตัวน้อยๆ แล้วมีปีก ข้าจะบินเข้าไปใกล้ๆแม่นางการบูร เจ้ายักษ์ชั่วรีบแปลงกายเป็นกวางแก้วตัวน้อย มีปีกคล้ายกับนกตัวเล็กกว่าอุ้งมือ มันบินไปใกล้ๆการบูรที่ยังคงชื่นชมความงามของป่าหิมพานต์ เจ้ากวางแก้วตัวน้อยกระพือปีกดังๆ เรียกความสนใจจากหญิงสาว และก็ได้ผล อุ๊ย ตัวอะไรน่ะ น่ารักจัง ว้าว การบูรเข้าไปใกล้ๆ กวางน้อยมีปีก เมื่อเรือนร่างกระทบกับพระอาทิตย์ เกิดประกายจ้า อ๋อ สวยงาม กวางแก้วมีปีกบินได้ เจ้ากวางแปลงหันมามอง ผงกหัวเล็กน้อย แล้วบินช้าๆ ออกไปนอกเส้นทาง การบูรไม่คิดว่าในป่าหิมพานต์จะอันตราย เธอจึงเดินตามมันไป รอฉันก่อนสิเจ้ากวางน้อย หญิงสาวเรียกให้มันรอ แล้วเดินตามต่อไปเรื่อยๆ กวางน้อยลอยตัวนิ่งกลางอากาศ ราวกับเข้าใจคำพูดของเธอ อ้าว ไปอีกแล้ว หญิงสาวตกใจ เมื่อเอื้อมมือจะจับกวางแก้ว จวนเจียนจะได้อยู่แล้ว แต่ก็หลุดมือไป เมื่อมันกระพือปีกบาง แล้วพุ่งทะยานไปข้างหน้า จะไปไหนเล่า อยู่ก่อนสิ ไม่ว่าหญิงสาวจะพูดอย่างไร เจ้ากวางแก้วก็ยังคงบินแบบช้าๆ ไปข้างหน้า แล้วหลอกล่อโดยการบินตีวงให้คดเคี้ยวไปมา มันหลอกให้เธอออกพ้นจากป่าหิมพานต์แล้วล่วงเข้าสู่เขตของพวกยักษ์ การบูรไม่คิดอะไร นอกจากอยากจะจับเจ้ากวางแก้ว แสนน่ารัก เอาไว้เพียงเท่านั้น ฉันจะจับเจ้าแล้ว เจ้ากวางแก้วตัวน้อย อยู่ในมือฉันเสียดีๆ หญิงสาวกระโดดคว้าร่างเจ้ากวางแก้ว แต่แล้วเกิดเสียงระเบิดดังๆ เธอผงะด้วยความตกใจ และช็อกกับสิ่งที่เห็น กวางน้อยตัวนั้นหายไป ตรงหน้าเธอคือยักษ์ตัวสูงใหญ่ ดวงตาแดงจัด มีเขี้ยวงอกออกมาจากปากทั้งสองข้าง <laughs> แม่นางการบูรไปกับข้าเสียดีๆ เจ้ายักษ์ตัวใหญ่เรียกชื่อหญิงสาว แล้วคว้าเอวบางเอาไว้ เธอดิ้นรน ยกมือทุบตี และหยิกบนหนังที่หยาบและสากของมัน ว้าย นี่มันอะไรกัน ปล่อยฉันนะ ช่วยด้วยค่ะ เธอร้องขอความช่วยเหลือ เพื่อให้รอดพ้นจากยักษ์จอมโหด แต่มันหาได้ใส่ใจแต่อย่างใด ยกร่างเธอขึ้นมาใกล้ๆกับปาก ไม่ต้องกลัว แม่นางจะไปอยู่ในที่สบาย ไม่ ฉันจะไม่ไป ปล่อยนะ ไอ้ยักษ์บ้า การบูรกลัวยักษ์สุดขีด พยายามดิ้นให้หลุดจากการจับ แต่ไม่อาจรอดพ้นจากมือยักษ์ที่แน่นจนแทบหายใจไม่ออก ไปหาเจ้าเหนือหัวของข้า เจ้านายของแกเป็นใคร อสูรอัคนีไง ไม่ ฉันกลัวแล้ว อย่าทำอย่างนั้นนะ ฉันไม่ไปหาเจ้ายักษ์ตนนั้นดอก คุณพลธรช่วยฉันด้วย การบูรร้องเสียงดังเมื่อยักษ์ชั่ว พาไปยังดินแดนภูเขาแห่งอัคนี ตลอดสองข้างทาง หญิงสาวเห็นว่ามีเปลวไฟลุกตลอดเวลา การบูรกลัวมาก เพราะรอบๆตัวมีแต่เปลวไฟที่ร้อนแรง ไม่สวยงามเหมือนป่าหิมพานต์ที่เคยอยู่ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายช่วยลูกด้วยเถิด อย่าให้ลูกได้รับอันตรายเลย เธอยกมือไหว้ และภาวนาให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยให้รอดพ้นจากความโหดเหี้ยมของพวกยักษ์ชั่ว ด้วยอำนาจแห่งพลอยไพลิน เธอไม่รู้สึกร้อนแต่อย่างใด พวกยักษ์พาเธอเข้าไปในถ้ำที่ผนังเป็นหิน แต่เรืองแสง เหมือนมีไฟลุกตลอดเวลา รอบๆตัวมีแต่สีแดง ปล่อยปล่อยฉันนะ ตลอดเวลาที่ถูกจับ เธอจะพูดแต่คำนี้ พร้อมกับดิ้นรนจนเจ็บไปทั้งร่าง กระทั่งมันได้วางเธอไว้กับพื้นที่มีสีแดง การบูรรู้ว่าถ้าวิ่งออกไปจะมีโอกาสรอด ดีกว่าถูกพวกมันจับกิน จึงพุ่งร่างไปข้างหน้า แต่มันเอามือใหญ่กั้นทางเอาไว้ นี่แค่ปล่อยฉันนะ ฉันจะกลับ ในเมื่อมาถึงวิมานของข้าแล้ว แม่นางจะไปไหนเล่า ยินดีต้อนรับสู่ถ้ำอัคนี เสียงนั้นดังจนถ้ำลั่นสนั่น การบูรหันไปมอง ดวงตาเบิกกว้าง เมื่อเห็นยักษ์รูปร่างใหญ่โต หน้าตาน่ากลัว ดวงตาแดงก่ำปรากฏอยู่ตรงหน้า ว้าย ยักษ์ น่ากลัว ไม่ต้องกลัว ข้าจะทำให้แม่นางมีความสุขที่สุด แม่นางรูปงาม สมคำล่ำลือจริงๆ แม่นางเป็นมนุษย์ที่พิเศษที่ได้เข้ามาในป่าหิมพานต์แห่งนี้ อสูรอัคนีมองหญิงสาวด้วยสายตาอ่อนโยน แต่เธอกลัวจนตัวสั่น เพราะรู้ว่าพวกมันมีจิตที่โหดเหี้ยม ท่านอสูรอัคนีโปรดแม่นางแล้ว เจ้าลูกน้องยักษ์ตัวร้ายมันบอกแก่เธอ ที่ยังคงตรึงเท้าอยู่กับพื้น ไม่กล้าขยับ เพราะกลัวว่าจะถูกทำร้าย ไม่ โปรดปล่อยฉันไปเถอะ ขอร้อง อย่ากลัวข้าเลยแม่นาง ที่นี่อยู่อย่างสบาย อยากกินอะไรก็ได้กิน ข้าเนรมิตให้ทุกอย่าง และมีนางข้าทาสคอยรับใช้ ไม่ ฉันไม่ต้องการ แต่แม่นางจะต้องอยู่ที่นี่ คุณธราธรกับชาวหิมพานต์จะต้องมาช่วยฉันให้ออกไป หญิงสาวมั่นใจว่าธราธรจะต้องช่วยให้เธอออกไปจากถ้ำแห่งนี้ และอสูรอัคนีก็หัวเราะเสียงดัง จนเธอเย็นยะเยือกไปทั้งร่าง <laughs> นั่นคือสิ่งที่ข้าต้องการที่สุด หมายความว่าท่านจะเอาฉันเป็นตัวล่อใช่ไหม แม่นางคิดถูกแล้ว โอ้ ช่างโหดเหี้ยมนัก ท่านยุติการทำร้ายผู้อื่นเถิด หยุดได้เช่นไร ข้าต้องการดินแดนแห่งนั้นมาครอบครอง พวกหิมพานต์จะต้องตกเป็นทาสของข้า ชั่วร้ายที่สุด หญิงสาวด่ายักษ์จอมเกเร ไม่กลัวต่อความเหี้ยมโหดของพวกมัน <laughs> ข้าจะต้องเป็นใหญ่ในพื้นพิภพนี้ ความยิ่งใหญ่มันไม่ใช่ความสุขที่แท้จริง กระบูลพยายามที่จะกล่อมให้ยักษ์เกเร นึกถึงเรื่องผิดชอบชั่วดี แต่ก็ไร้ผล เพราะมันต้องการที่จะเป็นใหญ่ แต่เพียงอย่างเดียว ความสุขของข้าคือมีพื้นที่เพิ่ม นั้นท่านก็จงตกอยู่ในความทุกข์ต่อไปเถอะ แม่นางช่างปากกล้านัก ข้าจะให้นางยักษ์ทาสพาเจ้าไปสู่ที่พำนัก ไม่ อย่านะ พาฉันกลับไปส่งที่กระท่อม ในแดนหิมพานต์เดี๋ยวนี้ ก่อนที่พวกท่านจะเดือดร้อน ไม่ว่าหญิงสาวจะพูดเช่นไร เจ้ายักษ์หาได้ใส่ใจแต่อย่างใด มันให้นางทาสยักษ์รูปร่างหน้าตาน่ากลัว พาเธอไปยังที่พัก ซึ่งบรรยากาศราวกับอยู่ในนรก